สูงไปบ่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย คันได้นั่งลงพื้นแล้ว ขยับยากเป็นตาหน่ายเด้ เอ้ย เอามุมนี้แหละ หามีดคู่ใจก่อน อันนี้กล่องสั่งของจากคนไทยในสวีเดน ว้า สั่งอะไร มีอะไรหรอ ช่วงนี้สั่งบ่อย สั่งเก่งนะ ก็สั่งเก่งทุกอย่างนั่นแหละ <laughs> กล้วยเบรกแตก เคิ่งกิโล น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มสองกระป๋องค่ะ สองกระปุก คึดอยากน้ำพริกหนุ่ม คุยกันหน่อไม้เนาะ กินแคบหมูบ่ได้ กินได้อยู่ แต่ว่าก็บ่อยากกินแบบแหกกฎหลายปานใด เฮาอยู่ในช่วงที่เฮายังรักษาสังขารก่อน ให้น้ำหนักมันอยู่โตคักๆ ก่อน กระปุกละ 39 โครนค่ะ น้ำพริกหนุ่มสูตรดั้งเดิม ของตามารสี เอาซ้อนเคาะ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 ก่อนค่อยเปิด ว่าซั่น เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งค่ะ เผลอๆ มื้ออื่นนะคะ กินน้ำพริกหนุ่มกับหน่อไม้ แล้วก็ฟักทองเนาะ ฟักทองต้ม ขออนุญาตม้วนผมพี่น้อง หนหูหนหวย สองกระปุก นั่น มันส่งกางเกงมาให้ไม่ครบอีกแล้ว เดี๋ยวจะได้ด่ามัน กางเกงเลกกิ้งแบบหนา แล้วก็ใส่แล้วก็บ่ม้วน เวลาเฮาใส่แล้วมันสิบ่ เอวสิบ่ย่อนะคะ แม่น้อยซื้อมาสองโตค่ะ ซื้อมาไว้ให้เจ้าของนี่แหละ เพราะว่าส่วนมากสั่งของก็สิสั่งแต่เป็นชุดแซ็กแม่นบ่ล่ะ ตอนนี้น้ำหนักลดแล้ว เบอร์เดียวกันค่ะ ไซส์เดียวกัน เป็นฟรีไซส์นะคะ ใส่ได้หมด เป็นกางเกงฟรีไซส์ เป็นผ้านุ่มๆ ลื่นๆ แล้วก็บ่มีตะเข็บนะคะ บ่มีตะเข็บข้าง มันลืมใส่กางเกงมาให้แม่น้อยอีก เดี๋ยวแม่น้อยสิต้องจัดการ เดี๋ยวจะจัดการมันก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ได้อันนี้สอง เหลือกางเกงผ้าขนตัวหนึ่ง จ่ายเงินแล้วบ่ได้ของนะคะ นี่ แล้วก็นี่น้ำพริก อันนี้นะ เห็นแม่ต่ายลาวมักกิน แม่น้อยก็เลยสั่งมาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีของจากเมืองไทยนะคะ สิมีของจากเมืองไทยที่แม่น้อยสั่งมาให้หลานๆ สั่งมาก็หมายถึงว่าเอาเงินคืนนะ แต่บ่ได้เอาค่าส่งค่าหยังนะคะ เพราะว่าของบางอย่างเฮาก็ให้กันฟรี ของบางอย่างเฮาก็ต้องคิดเงิน แต่ตัวนี้เห็นแม่ต่ายลาวมักกิน แม่น้อยก็เลยสั่งมาไว้ให้ก่อน เดี๋ยวแม่น้อยค่อยส่งแพ็คบวกไปกับพวกกับอาหารการกิน แล้วก็ของที่มาจากเมืองไทยเนาะ เป็นพวกเจลลดไข้ของเด็กน้อยที่แม่น้อยสั่งให้ แล้วก็วิกนะคะ วิกทาหน้าอกเท่านั้นแหละ เจลลดไข้รู้สึกสั่งให้ 100 แผ่นนะคะ แล้วก็วิกนี่น่าจะห้าหรือหกตลับ แม่น้อยจำบ่ได้ เพราะว่าลูกแม่ต่ายสิมักเป็นไข้ดุ แล้วที่อันนั้นสงสารเพราะอยู่ผู้เดียว บ่มีพี่น้องมาซอยเลี้ยง มันก็สิลำบาก มันบ่คือเฮาเนาะ เฮายังว่า เออ อันนี้ก็อาจสิให้แม่ต่ายไปกระปุกหนึ่ง ก็คิดตามราคาเงินนี่แหละค่ะ ที่เขาส่งมาให้แม่น้อยนี่มันก็มีค่าส่งอยู่ แต่แม่น้อยก็บ่ได้คิดเอาดอก ซอยกัน บ่แม่นสิคิดเบิดซุอย่างนะคะ บางอย่างก็ให้ฟรี บางอย่างก็คิดตามราคาที่เราซื้อ แต่กางเกงเนี่ยแม่น้อยมักค่ะ มักตรงมันบ่มีตะเข็บข้าง เนี่ยค่ะ มันจะยืดได้พอดีอะ เฮาใส่สำบาย หน้าหนาว สั่งมาสองโต ตัวหนึ่งตัวเองจะเอา ส่วนอีกหนึ่งตัว จะให้ใครบางคนที่สำคัญในชีวิตแม่น้อยนี่แหละ แต่ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่บีบีนะคะ เดี๋ยวจะมีเก็บของไว้ให้อีกอยู่ อันนี้บ่เปิด เพราะว่าอันนี้เอาไว้ให้เขา อันนี้เจ้าของใส่ อันนี้เปิดเนาะ เดี๋ยวไปตามล่าหากางเกงที่หายไปก่อนนะ เดี๋ยวต้องไปถามหากางเกงที่มันหายไปก่อนจ้า